ด้วยค่ะ มาดูเรื่องของของขวัญให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะเมื่อวานนี้มีการประชุมหารือเปิดโครงการใหม่ค่ะซึ่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้แถลงเปิดโครงการถวายของขวัญและเชิญชวนประชาชนปฏิรูปตนเองสร้างความดีอย่างต่อเนื่องตามโครงการปณิธานความดีปีมหามงคลซึ่งจะเปิดตัวในเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะโดยหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการปณิธานความดีปีมหามงคลโดยนายอภินันท์จันทรังสีอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์เข้าร่วมการประชุมด้วย สำหรับการประชุมนะคะมีการหารือถึงการเตรียมความพร้อมจัดกิจกรรมที่จะจัดทำขึ้นเนื่องในโอกาสปี 2558 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นครองราชย์ครบ 70 ปี และปี 2559 สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษา 7 รอบ 84 พรรษาและในปี 2560 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา 90 พรรษา อันเป็นปีมหามงคลที่ต่อเนื่องกัน 3 ปี จึงจะเปิดโอกาสให้ประสบกนิกรชาวไทยแสดงความจงรักภักดี ความกตัญญูกตเวทีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ร่วมกันถวายของขวัญแด่สองพระองค์ ด้วยการปฏิรูปตนเองเพื่อตนเอง สร้างเป็นกระแสสังคมในการสร้างความดีอย่างต่อเนื่อง และแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ในการตั้งปณิธานความดีปีมหามงคลของประชาชนแต่ละคน ทั้งนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีจะเป็นประธานเปิดตัวโครงการในวันที่ 26 กุมภาพันธ์นี้นะคะตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลค่ะ